โยมและสาธุชนทั้งหลายวันนี้ก็เป็นวิชาชีวิตนะตอนที่ สองร้อยสี่สิบสอง ซึ่งวันนี้หลวงพี่อยู่ที่วัดพระเจ้าเม็งรายนะในตัวเมืองเชียงใหม่วันนี้ก็จะได้มาอ่านในพระไตรปิฎกเล่มที่ ยี่สิบสาม ของฉบับ มหามกุฏราชวิทยาลัยนะ ใน วิชาชีวิตนั้นเนี่ยก็อยากให้วิชาชีวิตนั้นอยากให้พวกเรามีทัศนคติต่อชีวิตว่าชีวิตนั้นเป็นเรื่องที่มีคุณค่าเป็นเรื่องที่มีความหมายเป็นเรื่องที่มีความ งดงามนะที่เราพึงจะได้เป็นผู้ที่รับรู้ถึงความสุขสงบในใจของเรา นะให้เราได้รู้แล้วก็ภาคภูมิใจว่าตัวเรานั้นเนี่ยเป็นคนที่มี มีคุณค่าทั้งต่อตัวเองต่อครอบครัวแล้วก็ต่อสังคม มีอะไรที่เป็นสิ่งที่ดีๆเราก็พยายามดึงสิ่งดีๆนั้นนะออกมานะดึงสิ่งดีๆนั้นออกมา ชีวิตนั้นเนี่ยพึงจะต้องเป็นไปตามหลักของ พรหมวิหารธรรมนะคือความมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา นะการเป็นผู้ที่มีความเคารพอ่อนน้อมนะความปรารถนานะสั่งสมใน สิ่งที่เป็นกุศลธรรมทั้งหลายนะมี ความขยันหมั่นเพียรนะในการงานทั้งหลายมีความรับผิดชอบนะ มีความรักมีความเอื้ออาทรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นซึ่งใน พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสามนี้ก็มีใน อรรถกถาด้วยนะเป็นในเรื่องของอรรถกถาที่ ในเรื่องของปปัญจสูทนีนะที่ กล่าวว่าพระพุทธองค์นั้นเนี่ยทรงมีพระหฤทัยที่สะอาดหมดจดนะแสวงหาคุณประโยชน์ก็เพื่อกุลบุตรทั้งหลายนะเพราะนั้นก็ขอให้ ให้อรรถกถาเนี่ยนะได้ถึงสถานที่อันบริสุทธิ์ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะอันนี้ก็จะมีอยู่ ตบท้ายอยู่ใน ใน พระไตรปิฎกเล่มนี้นะเพราะนั้น นอกจากนี้ก็จะเป็นเรื่องราวนะเป็นเรื่องราวของ การที่พุทธองค์ทรงตรัสกับพระอานนท์นะว่าให้ จง ว่าพระองค์นั้นเนี่ยทรงแสวงหาประโยชน์เกื้อกูลนะเพื่ออนุเคราะห์นะเพื่อทำกิจแก่สาวกทั้งหลายนะ ทรงชี้กับพระอานนท์ว่าอานนท์นั่นโคนไม้นั่นเรือนว่างนะเธอทั้งหลายพึงที่จะได้ไป ทำสมาธินะอย่าได้ประมาทเพื่อจะได้ไม่ เสียใจในภายหลังนะเพราะว่า ถ้าเราได้มีความเพียรไม่ประมาทซะแล้วเนี่ยนะมันก็เป็น สิ่งที่ดีต่อชีวิตของเราเราจะได้ไม่ต้องมา เสียใจใน ในภายหลังอีกนะว่าเอ้ยรู้งี้ก็ทำดีไป ซะแล้วก็ดีนะ ก็มีถ้อยคำว่าอานนท์ ศาสดาผู้แสวงหาประโยชน์เกื้อกูลเพื่ออนุเคราะห์ นะพึงทำกิจแก่สาวกทั้งหลายกิจนั้นเราได้ทำแล้วแก่เธอทั้งหลายอานนท์นั่นโคนไม้นั่นเรือนว่าง เธอทั้งหลายจงเข้าสมาธิอย่าประมาทอย่าได้เสียใจในภายหลังนะ นี่ก็เป็นคำสอนของพระพุทธองค์หรือแม้แต่ใน เรื่องราวของอนาถปิณฑิโกวาทสูตรนะซึ่งเป็นเรื่องราวที่เมื่อครั้งที่พระพุทธองค์ประทับอยู่ที่วัดเชตวันมหาวิหาร นะซึ่งอนาถบิณฑิกะเศรษฐีได้ทรงสร้างถวาย แล้วใน ช่วงเย็นของวันที่อนาถบิณฑิกะเศรษฐีจะจะเสียชีวิตเนี่ย นะ คนรับใช้ของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเนี่ยก็ ก็มานิมนต์พระสารีบุตรนะไป ไปเยี่ยมนะไปหา ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีนะ ที่เป็นผู้สร้างวัดเชตวันนะ เพราะว่าท่านป่วยหนักนะท่านท่านท่านป่วยหนักมากแล้วนะ พระพุทธองค์พระสารีบุตรก็มา กราบทูลองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว พระสารีบุตรก็ เดินทางไปที่บ้านของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีซึ่งตอนนั้นก็นอนอยู่บนเตียง นะอนาถบิณฑิกะเศรษฐีก็ เจอพระอานนท์ก็โอ้ดีใจเพราะศรัทธาพระอานนท์มากคืออนาถบิณฑิกะเศรษฐีเนี่ยส่วนใหญ่แล้วแบบว่าเกรงใจพระพุทธเจ้าเพราะรู้ว่าพระพุทธเจ้าพระพุทธองค์เนี่ยมีภาระเยอะมากมีพุทธบริษัทมาเฝ้ามาอะไรเยอะมากนะก็เกรงใจขอแค่พระอานนท์ก็พอละ นะแล้วอนาถบิณฑิกะเศรษฐีแบบก็บอกว่าโอ้โห ผมเนี่ยร้อนในกายไปหมดเลยนะเหมือนแบบว่าถูกย่างถูกเผาเลยอะตอนเนี้ยนะหนักขึ้นหนักขึ้นไม่ทุเลาลงเลยนะท่าน เอ่อท่านสารีบุตรนะ ก็คือแบบว่าคือแทบจะเป็นวาระสุดท้ายอ่ะแล้วพระสารีบุตรก็เลยตัดก็เลยกล่าวกับพระอานนท์ว่าเอ้ยก็เลยกล่าว แนะนำกับอนาถบิณฑิกะเศรษฐีว่าท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเรามีข้อแนะนำนะจริงๆแล้วพระ พระสารีบุตรเนี่ยเคยแนะนำเพื่อนของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ไปครั้งหนึ่งแล้วหลวงพี่เคยอ่านเจอในพระไตรปิฎกของฉบับมหามกุฏมหาจุฬาแต่อันนี้เป็นของฉบับมหามกุฏ เป็นตรงเป๊ะกับกับอันนี้เลยกับ คือตรงตัว พระสารีบุตรคุยกับอนาถาบิณฑิกาเศรษฐีก่อนตายเลยในตอนเย็นวันนั้นน่ะ ว่าท่านรู้ว่าโหรุ่มร้อนไปหมดเลยอ่ะทั้งกายแบบข้างในมันเผาไหม้แบบคือคนจะตายอ่ะนะธาตุเทินแตกแล้วมันแบบแต่ว่ายังพอมีกำลังมีใจที่แบบมุ่งมั่นอยู่ นะพระสารีบุตรก็เลยแนะว่าท่านเนี่ยอย่าไปยึดมั่นในตาหูจมูกลิ้นกายใจ นะอย่าไปยึดมั่นอย่าไปยึดมั่นในรูป นะ ในรูปทั้งหลายในวิญญาณทั้งหลายก็อย่าไปยึดมั่นมันหมดเลยอย่าไปยึดมั่นในรูปในเสียงในกลิ่นในรสนะในอารมณ์ทั้งหลายนะใน โสตวิญญาณมโนวิญญาณอย่าไปยึดมั่นในเวทนานะธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟในกายก็อย่าไปยึดมั่นปล่อยให้หมดเลยโอ้โหอันนี้หลวงพี่ว่าเป็นยอดแห่งธรรมจริงๆนะ อันเนี้ยหลวงพี่ จะต้องจำไว้เลยมันอยู่ในหน้าสามร้อยเก้าสิบเอ็ดในเล่มเนี่ยของฉบับมหามกุฏที่ชื่อว่าอนาถาปิณฑิโกวาทสูตรเนี่ย นะบอกว่าท่านท่านอนาถาท่านอย่าไปยึดมั่นในธาตุทั้งหลายเลยธาตุดินน้ำลมไฟธาตุวิญญาณอะไรต่างๆเนี่ย อย่าไปอย่าไปยึดมั่นทั้งหลายนะขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็ก็อย่าไปยึดมั่นนะอย่าไปยึดมั่นโห อนาถาปิณฑิกาเศรษฐีแบบว่าจากความที่ร้อนรุ่มใกล้จะเสียชีวิตเนี่ยก็โอ้โหผ่อนคลายไปเลยอ่ะโอ้จริงๆนะอันนี้มันสุดยอดสุดยอดแห่งธรรมจริงๆนะหลวงพี่ว่าหลวงพี่อ่านพระไตรปิฎกมาเยอะเนี่ยหลวงพี่อินกับกับข้อความในในเล่มที่ยี่สิบสามหน้าที่สามร้อยเก้าสิบเอ็ดนี้มากเลยแต่มีอยู่ประมาณ สองสาม หน้า นะคือแบบโหพระสารีบุตรพูดได้แบบว่า คือแบบเอาไปใช้เป็นวิชาชีวิตที่ดีมากๆเลยที่แบบว่าเราก่อนตายอย่าไปยึดตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสไม่ไม่ไม่สนใจแล้วนะ ธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟในกายไม่สนธรรมารมณ์ในจิตในโอ้ยปล่อยหมดเลย พอสอน แนะนำอนาถาปิณฑิกาเศรษฐีจนถึงค่ำแล้วสารีบุตรก็ ก็เดินทางกลับนะกลับวัดเชตวัน หลังจากนั้นอีกสักสองชั่วโมง อนาถาปิณฑิกาเศรษฐีก็เสียชีวิต นะครับนี่นี่คือเรื่องนะเรื่องราวในพระไตรปิฎกเล่มนี้เพราะนั้นโหการไม่ยึดมั่นในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่ยึดมั่นในรูปรสกลิ่นเสียงไม่ยึดมั่นในโสตวิญญาณไม่ยึดมั่นในธรรมารมณ์ไม่ยึดมั่นในธาตุทั้งสี่ทั้งหลายทั้งปล่อยวางให้หมดเนี่ย ทั้งมันไม่ใช่ตัวเรานะอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน โหมันจะบรรเทาไปได้มากเลยเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดคนไม่รู้วิชานี้ไม่รู้ถึงหลักสอนอันเนี้ย พอเจ็บป่วยใกล้จะตายมันก็จะทุรนทุราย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 เงี้ยมันก็แบบโอ้ แบบทุรนทุราย โหแบบ เศร้ามากเลยอ่ะมันอะไรที่แบบเศร้ามากๆเลยนะครับเพราะนั้นแบบว่าเนี่ยอนาถาปิณฑิโกวาทสูตรเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่ายิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่มากๆนะยิ่งใหญ่มากๆซึ่งเอ่อพี่ก็ขออ่านให้ฟังนิดนึงแล้วกันนะเอาเอาเอาอ่านแบบสรุปนะเพราะว่าค่อนข้างจะยาวนะ นะก็บอกว่า พอไปถึงเนี่ยอนาถบิณฑิกาเศรษฐีก็พูดกับพระสารีบุตรว่า ท่านพระสารีบุตรผู้เจริญความร้อนในกายของกระผมเนี่ยมันเหลือประมาณนักอ่ะ มันเหมือนบุรุษมีกำลังสองคนน่ะจับบุรุษคนที่มีกำลังน้อยนะกว่านะที่แขนแล้วก็ที่ต่างๆแล้วก็เอาไปนาบเอาไปย่างในหลุมถ่านเพลิงฉะนั้นกระผมจึงทนไม่ไหวเป็นไปไม่ไหวทุกขเวทนาของกระผมเนี่ยมันรุนแรงหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นไม่ทุเลาเลยครับท่านพระสารีบุตร นะ สารีบุตรก็เลยกล่าวกับอนาถาว่าท่านข้าบดี เพราะฉะนั้นแลท่านพึงสำเนียกอย่างนี้ว่าเราจะไม่ยึดมั่นใน จักษุคือตา หูจมูกลิ้นกายใจก็คือจักษุโสตะคานะชีวหานะแล้วก็มโนต่างๆเหล่านี้เป็นต้น ข้าบดีท่านพึงสำเนียกไว้อย่างนี้ว่า เพราะฉะนั้นแลท่านพึงสำเนียกไว้อย่างนี้ว่าเราจักไม่ยึดมั่นในรูปในเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะจักไม่มีแก่เรา นะเอ่อไม่ยึดมั่นในธาตุทั้งทั้งหลายนะธาตุทั้งสี่นะหรือแม้แต่ในโสตวิญญาณนะญาณ คานวิญญาณชีวหาวิญญาณนะเอ่อกายวิญญาณมโนวิญญาณนะความรู้สึกทางวิญญาณทาง ที่รับรู้ทั้งหลายเนี่ย ไม่ยึดมั่นให้หมดเลยนะไม่ยึดมั่นให้หมดเลยนะ ท่านพึงสำเนียกนะไว้อย่างนี้ว่าพึงไม่ยึดมั่นในปฐวีธาตุนะในเตโชธาตุวิญญาณธาตุ นะ จักไม่มีแก่เรานะไม่ยึดทั้งหมดเลยไม่ยึดทั้งเอ่อ เตโชธาตุนะ วายโยธาตุอากาศธาตุวิญญาณธาตุไม่ยึด ทั้งหมดนะท่านพึงสำเนียกไว้อย่างนี้นะว่าไม่ยึดมั่นใน วิญญาณทั้งหลายนะเอ่อ เอ่อ ท่านพึงสำเนียกไว้อย่างนี้เถิดนะ เมื่อพระสารีบุตรกล่าวอย่างนี้อนาถาบิณฑิกะเศรษฐีร้องไห้น้ำตาไหล ขณะนั้นท่านพระอานนท์ได้กล่าวอ๋อพระอานนท์มาด้วยนะได้กล่าวกับอนาถาบิณฑิกะ ข้าบดีดังนี้ข้าบดีท่านยังยึดติดยังจมลงอยู่หรือ อนาถาก็กล่าวกับพระอานนท์ว่า พระอานนท์ผู้เจริญกับผมไม่ยึดติดแล้วผมไม่ได้จมลงนะคือแบบว่าปล่อยวางแล้วผมแจ่มแจ้งนะผมแจ่มแจ้ง นะแล้ว ครั้งนั้นพระสารีบุตรและพระอานนท์กล่าวกับอนาถบิณฑิกะเศรษฐี นะด้วยโอวาทนี้แล้วก็ จากไป ครั้งนั้นเมื่อท่านพระสารีบุตรและพระอานนท์หลีกไปแล้วไม่นานอนาถบิณฑิกะเศรษฐีนะข้าบดีก็ได้ทำกิริยาเข้าถึง ชั้นดุสิตต่อมาเวลาล่วงปฐมยามแล้วอนาถบิณฑิกะเทพบุตรมีรัศมีงามคือไปเกิดเป็นเทพบุตรนะในสวรรค์ชั้นดุสิต นะแล้วในตำนานธรรมในพระไตรปิฎกวันนี้ก็บอกว่าการเป็นเทพบุตรของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเนี่ยคืนนั้นก็มา เข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะมากะมากราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยพระคาถาว่าพระวิหารเชตวันนี้มีประโยชน์เกื้อกูล อันสงฆ์ผู้แสวงบุญอยู่อาศัยแล้วสิ้นพระองค์ผู้เป็นธรรมอันพระองค์ผู้เป็นธรรมราชาประทับอยู่ เป็นที่เกิดปิติแก่ข้าพระองค์สัตว์ทั้งหลาย ย่อมบริสุทธิ์ด้วยธรรมเหล่านี้คือกรรมวิชา ศีลนะ ชีวิตอุดมนะ เอ่อไม่ใช่บริสุทธิ์ด้วยโคตรคือไม่ใช่ว่าหมายว่าดังใหญ่ด้วยโคตรตระกูลนะแต่หรือไม่ใช่บริสุทธิ์ด้วยทรัพย์เพราะฉะนั้นแลบุคคลผู้เป็นบัณฑิตเมื่อพิจารณาเห็นประโยชน์ของตนพึงเลือกเฟ้นธรรมโดยแยบคายจะบริสุทธิ์ นะใน กรรมนั้นได้ด้วยอาการอย่างนี้ นะคือหมายว่า นะมากราบมามากราบทูลองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วรุ่งเช้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็กล่าวถ้อยคำเหล่านี้กับพระสาวก นี่ก็คือในเรื่องราวของอนาถปิณฑิโกวาทสูตรนะในหน้าสามร้อยเก้าสิบเอ็ด นะซึ่ง เป็นอะไรที่หลวงพี่ปิติใจมากที่แบบว่าได้ได้มาเจอสุดยอดของวิชาชีวิต เพราะว่าเราทุกคนต้องตาย นะ จิตสุดท้ายเนี่ยถ้าหากว่าเราเป็นจิตที่มันทุกข์ระทมกระสับกระส่าย มันจะไปสู่สุคติมันจะไปสู่ทุคติภูมิไปสู่โลกที่ไม่ดีโลกนรกโลกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานนุ่นนะ ห่วงนั่นห่วงนี่อะไรเงี้ยก็ไปเกิดเป็นสุนัข ได้นะ เป็นสุนัขบ้านของลูกชายก็ได้ อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นแต่ถ้าเกิดว่าปล่อยวางให้หมดเหมือนอย่างที่พระสารีบุตรกล่าวกับอนาถาบิณฑิกาเศรษฐีเนี่ยไม่ยึดมั่นทุกอย่างเลยตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปรสกลิ่นเสียงธาตุทั้งหลาย ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนว่าคือถ้าทำแบบนี้ได้เนี่ยมันจะไม่กระสับกระส่ายมันก็จะเอาเอาไงก็เอาไงมันก็ต้องตายกันทุกคนอยู่แล้วนะเพราะนั้นอันนี้ก็คือในเรื่องราวของอนาถาปิณฑิโกวาทสูตรนะที่พระสารีบุตรได้กล่าวนะได้กล่าวกับ ได้กล่าวกับ อนาถาบิณฑิกะเศรษฐีนะ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องราวที่พระองค์ได้ทรงตรัสกับพระสารีบุตรนะว่าให้ภิกษุนั้นเนี่ยพึงเจริญในสมถะและวิปัสสนานะพึง ศึกษา คือพยายามปฏิบัตินะทั้งสมถะ วิปัสสนานะทั้งกลางวันกลางคืนนะด้วยปิติปาโมทย์นะให้เจริญใน โพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการนะเจริญทั้งกลางวันกลางคืนเลยไม่ว่าจะเป็น อิทธิบาทสี่นะการทำงานนะฮะสติปัฏฐานสี่นะ สัมมาประธานสี่พละห้าอินทรีย์ห้าโพชฌงค์เจ็ดมรรคมีองค์แปดต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเนี่ย นะอันนี้ก็จะมีถ้อยคำนะอยู่ใน ในในในเล่มนี้นะ อยู่ในหน้าสี่ร้อย แปดสิบเก้า ว่าสารีบุตร ประการอื่นยังมีอีกภิกษุพึงพิจารณาดังนี้ว่าเราเจริญสมถะและวิปัสสนาแล้วหรือหนอสารีบุตรถ้าภิกษุเจริญอยู่รู้อยู่อย่างนี้ว่า เรายังไม่ได้เจริญสมถะและวิปัสสนาเลยสารีบุตรภิกษุนั้นพึงพยายามเจริญสมถะและวิปัสสนา แต่ถ้าภิกษุพิจารณาอยู่รู้อย่างนี้ว่าเราเจริญสมถะและวิปัสสนาแล้วภิกษุนั้นพึงศึกษาเนืองเนืองทั้งกลางวันและกลางคืนในกุศลธรรมทั้งหลายอยู่ด้วยปิติและปาโมทย์ ฉันนั้นแหละ นะนี่ก็เป็นถ้อยคำที่พระองค์กล่าวฝากกับพระสารีบุตรนะในเรื่องในการที่จะไปอาจจะไปไปสอนอะไรต่างๆแก่เพื่อนสหธรรมิกด้วยกันนะหรือในเรื่องของการ ประจวบแห่งธรรมแล้วก็จะไม่เพลิดเพลินนะไม่พูดเพ้อเพ้อลำพันนะไม่เศร้าโศกไม่ลำบากใจไม่ร่ำไห้นะไม่คร่ำครวญทุกอกนะคือมีความทุกข์อกทุกข์ใจนะต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะหลวงพี่ว่าตั้งแต่คุยวิชาชีวิตมาสองร้อยสี่สิบสองตอนเนี่ยหลวงพี่ว่าตอนที่สองร้อยสี่สิบสองเนี่ยตอนนี้เป็นตอนที่มีความสำคัญมากโดยเฉพาะในอนาถาบิณฑิโกวาทสูตร เป็นอะไรที่แบบว่ามันสุดยอดจริงๆนะ หรือแม้แต่ในเรื่องราวของภัทเทกรัตตสูตรนะที่พระองค์ทรงตรัสว่าบุคคลนั้นเนี่ยไม่พึงคำนึงถึงสิ่งที่เป็นล่วงมาแล้วอดีตนะไม่หวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะให้ทำความให้อยู่กับปัจจุบันเห็นแจ้งในปัจจุบันขณะทำความเพียรในวันนี้ใครเล่าจะรู้ว่าความตายจากมาในวันพรุ่งนี้นะพึงทำความเพียรไม่เกียจค้านผู้ที่ทำความเพียรไม่เกียจค้านทั้งกลางวันกลางคืนเนี่ยเขาเรียกว่าผู้มีราตรีเดียวเจริญนะนี่ก็มีอยู่ในภัทเทกรัตตสูตรนะอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มนี้ ดีอยู่ในวิหารพระเจ้าข้าคิงนะเลยจะมืดไปนิดหนึ่งพระผู้มีพระภาคได้ตรัสดังนี้ว่าบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วไม่ควรมุ่ง ถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันพ้นไปแล้วสิ่งใดที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่มาถึงส่วนบุคคลใดเห็นแจ้งธรรมที่เป็นปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆบุคคลนั้นได้รู้ความนั้นแล้วพึงเจริญไว้เนืองๆพึงทำความเพียรเสียในวันนี้ทีเดียวใครเล่าจะรู้ว่าความเพียรจักความตายจักมีในวันพรุ่งนี้เพราะว่าความผิดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้นะผู้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนนี้ ว่าผู้มีราตรีเดียวเจริญนะอันนี้ก็จะเป็น ถ้อยคำจากพระโอษฐ์ที่เขาเอาไปสวดกันนะไปสวดกันว่า พึงทำความเพียรเสียแต่ในวันนี้ทีเดียวใครเล่าจะรู้ความตายจักมีในวันพรุ่งนี้ เพราะความผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้ว่า ผู้มีราตรีเดียวเจริญเนี่ยจะเป็นบทสวดในบางงานศพต่างๆเหล่านี้เป็นต้นก็เอาคำแปลก็จะเป็นวัดบางวัดนะก็จะมีบทสวดเหล่านี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นใน วิชาชีวิตที่เราได้คุยกันในวันนี้นะว่า ให้อยู่กับปัจจุบันขณะโอกาสมันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเกิดอยู่ตรงเนี้ยตรงจุดที่เรายืนอยู่เนี่ยนะเพราะฉะนั้น ขอให้เราอย่าได้ไปกลัวกับอุปสรรคทั้งหลายที่เขาบอกว่า ทุกกำแพงมีประตู เพราะว่าพอเจอกำแพงแล้วทุบไปทำเป็นประตูมันก็ได้เป็นประตูแล้วเพราะนั้นโอกาสก็ได้จากปัญหาทั้งหลายนี่แหละนะความยุติธรรมนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของของความรู้สึก นะเพราะนั้นบางทีแบบว่าเรารู้สึกว่าเอ้ยอย่างเงี้ยมันยุติธรรมแล้วแต่อีกฝ่ายบอกว่ายังไม่ยุติธรรมอ่ะเราก็ยอมเสียเปรียบไปนิดนึงนะหรือแม้แต่ในการทำธุรกิจนะทำสินค้าให้ดีที่สุดนะทำบริการให้ดีที่สุดนะ โลกนี้ไม่มีใครที่ที่ที่ไร้ค่านะ ยิ่งเราทำตัวแบบเรียบง่ายเนี่ยนะเราก็ยิ่งมี มีความสุขมีความงดงามนะพยายามที่จะแสวงหาความหมายของชีวิตนะอย่าไปตั้งโจทย์ชีวิตให้มันยากเกินไปชีวิตก็บอกว่ามันไม่ยากถ้าว่าตั้งโจทย์ง่ายๆหน่อยนะ อะไรที่แบบมีคนอื่นมาช่วยได้ก็เอาเข้ามาช่วยนะทำงานอะไรเนี่ยก็พยายามที่จะเรียนรู้ตลอดชีวิตทำงานนั้นด้วยพลังแห่งความรักนะใช้พลังแห่งความรักนั้นเนี่ยในการที่จะ สร้างโอกาสนะเพราะว่าชีวิตนี้ขอให้รู้ว่าชีวิตนั้นเป็นเรื่องที่แบบ มีค่านะมีความสุขได้นะพึงบำรุงทั้งความคิดทั้งจิตใจทั้งจิตวิญญาณนะดึงสิ่งที่ดีที่สุดในในในตัวเราออกมานะเพราะฉะนั้น ชีวิต มันจะดำเนินไปได้อย่างไรเนี่ยนะ มันก็อยู่ที่อยู่ที่ตัวเรานะว่าเราจะเป็นคนที่ดีไม่มีความรับผิดชอบไม่มีความรักไม่มีความเอื้ออาทรไม่มีความเมตตาไม่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนไม่มีความปรารถนาดีไหมมีความขยันหมั่นเพียรไหมมีความรับผิดชอบไหมนะ และประการสำคัญก็คือรู้ถึงความเป็นผู้มีคุณค่าของตัวเองถ้าหากว่าเรารู้ว่าเราเป็นคนที่มีคุณค่าเนี่ยมันจะทำให้เรามีความปิตินะเบิกบานใจเหมือนกับในในโพชฌงค์เจ็ดในปิติสัมโพชฌงค์ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นการมอบสิ่งที่ดีที่สุดออกไปเนี่ยสร้างสัมพันธภาพที่ดีเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตของเรานั้นมีความเบิกบานแจ่มใสได้เพราะฉะนั้น ก็ขอปิดท้ายด้วย ถ้อยคำของปปัญจสูทนีนะอรรถกถาตอนท้ายนะที่มีถ้อยคำฝากไว้ของพระอรรถกถาจารย์นะ ว่า แม้พระนามว่าพุทธะของพระพุทธเจ้าผู้มีพระหฤทัยสะอาดผู้คงที่ผู้เจริญที่สุดในโลกผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ยังเป็นไปในโลกอยู่ตราบใดขอปัญจสูทนีนี้ที่แสดงในแห่งความหมดจดแห่งความเห็นแก่พวกกุลบุตรผู้แสวงหาคุณเครื่องรื้อถอนไปจากโลกคือไม่ต้องเกิดแล้วนะจงดำรงอยู่ในโลกตราบนั้นขออรรถกถา ชื่อปปัญจสูปนีนี้จงเข้าถึงสถาบันถึงสถานอันบริสุทธิ์ปราศจากอันตรายขอความดำริทั้งหลายอันอาศัยธรรมจงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายอย่างนั้นเถิดนะแก่แก่มนุษย์ทั้งหลายนะเพราะฉะนั้นความไม่ยึดมั่นถือมั่นนะในอนาถาปิณฑิโกวาทสูตรนะ ถือว่าเป็นยอดแห่งวิชาชีวิตนะยอดคำสอนพระเจ้าคือการไม่ทำบาปทั้งปวงการทำกุศลให้ถึงพร้อมการทำจิตใจให้ผ่องใสความรู้ถึงความเป็นจริงของชีวิตคือความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตายอมรับถึงความจริงที่ว่าทุกสิ่งมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเข้าใจว่าโลกนี้มีทั้งสุขและทุกข์เป็นของคู่กันขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลายที่พวกเรา เอ่อได้ฟัง เอ่อพอดีวันนี้ขอเลยเวลาด้วยกรสักนิดหน่อยแล้วกันนะเพราะว่าอยากจะเพราะว่าเวลามันหมดแล้วล่ะยี่สิบนาทีแล้ว ในวันนี้วิชาชีวิตตอนที่ สองสี่สอง เป็นคันลองคำสอนงามเหลือหลายในอนาถบิณฑิโกวาทสูตรเช่นนั้นไงที่พระสารีบุตรได้กล่าวอย่างจับใจแก่อนาธิกะ เศรษฐีชน เมื่อคาที่ อนาอนาถบิณฑิกะจะลาลับ พระสารีบุตรและพระอานนท์ได้ไปเยี่ยมอนาถ บิณฑิกะที่บ้านนั่น อนาถ กล่าวถ้อยคำ บรรยายถึงความทุกข์ทรมานของตนอย่างฉับพลัน ว่าร่างกายของตนนั้นร้อนรุ่ม เหมือนถูก เผาในกองไฟ เหมือนบุรุษสองคนในเรือนร่าง คนแข็งแรงกว่าจับอนาถบิณฑิกะปิ้งไฟได้ กับผมนั้น สุดแสนที่จะทุกข์ทรมานทั้งร่างกายและจิตใจ ไม่รู้จะทำอย่างไรเลยผู้เจริญ สารีบุตรได้กล่าวแนะนำกับอนาถบิณฑิกะว่า ท่านคหบดีผู้ประเสริฐ เช่นนี้เอ๋ยขอให้ท่านอย่ายึดมั่นในตาหูจมูกลิ้นกายใจเช่นนั้นเลย ธรรมารมณ์วิญญาณทั้งหลายเอ๋ย อย่ายึดติดพัน แม้แต่ธาตุทั้งสี่ในกายท่านคือดินน้ำลมไฟนั่นเช่นนี้หนา หรือขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารเช่นนั้นนาขอให้ท่านสำเนียกไว้ว่าอย่ายึดมั่นเช่นนั้นเลย พระอานนท์ ได้กล่าวถามอนาถบิณฑิกะว่า เมื่อท่านฟังแล้วท่าน ทำได้ หรือไม่โปรดเฉลย อนาถบิณฑิกะว่า ผมทำแล้วณบัดนี้ อย่างที่เคย ผมปล่อยวางหมดเลย ท่านผู้ประเสริฐเอ่ย เมื่อพระสารีบุตรและพระอานนท์ ได้ลากลับหลังจากนั้นสองชั่วโมงอนาถบิณฑิกะได้ลาลับ ไปแห่งหนไปบังเกิดเป็นเทพบุตรในชั้นดุสิตบันดาลดล และได้มาเฝ้าองค์พระศาสดา เพราะฉะนั้น ในวันนี้เป็นวิชาชีวิต ที่มีคุณค่ายิ่งเพราะเป็นสิ่งที่บำรุงจิตสุดท้ายเช่นนี้ได้ จิตสุดท้ายนั้นสำคัญอย่างมากมาย จิตสุดท้าย หาก สบายใจย่อมไปสู่ สวรรค์ อย่างแน่นอน สวรรค์หรือ สุคติเช่นนี้นั่น เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมั่นหมาย แต่ถ้าจิตสุดท้าย ทุกระทมทั้งใจกาย พุ่งพล่านเหลือหลาย ทรมานเช่นนั้นเอ่ย หรือแม้ห่วงกังวล อะไรเล่าทั้งลูกหลานสัตว์เลี้ยงสหายเอ่ย อาจจะต้องไปเกิดเป็นลูกสุนัขในทันทีเช่นนั้นเลย เพราะฉะนั้นปล่อยวางให้หมดเลยอย่ายึดมั่นถือมั่นย่อมดีงามขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลายที่พวกเราได้ฟังการอ่านพระไตรปิฎกเล่มที่ ยี่สิบสาม ฉบับมหามกุฏในวันนี้เฉพาะในเรื่องราวของอนาถบิณฑิโกวาทสูตร นะขอได้โปรดเป็นพระปัจจัยพิบาลประทานพรแด่โยมพี่โยมน้องตั้งท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดก็จงสำเร็จสมความมุ่งมาปรารถนาขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลาย ของทั้งของหลวงพี่และของพวกเราให้ได้รับในบุญกุศลนี้และดวงวิญญาณทั้งหลายที่ได้สร้างวัดพระเจ้าเม็งรายนี้ดวงวิญญาณทั้งหลายที่อยู่ในวัดพระเจ้าเม็งรายนี้ให้ได้รับในบุญกุศลนี้หากท่านทั้งหลายเหล่านี้ไม่ทราบขอเทพเทวดาได้โปรดแจ้งกับท่านทั้งหลายเหล่านี้เพื่อให้ได้รับในบุญกุศลนี้และอนุโมทนาในบุญกุศลนี้ร่วมกัน เจริญพร